谢谢无双一时天下，二招一剑一剑。
ถ้วน
ได้ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ไม่รบกวนแม่ทัพแล้ว เล่าทิ้งไว้นี่ ก็เพียงพอแล้ว ข้อ2แม่ทัพคิดว่าคำพูดของข้านั้นมีเหตุผลไหมหรือว่าเป็นเรื่องไร้สาระทั้งเพ
เจ้ามีเหตุผลของเจ้า แต่ในฐานะลูกน้องการเตือนท่านชายคิดถึงฐานะ ถือเป็นหน้าที่อย่างหนึ่ง
เนื่องจากแม่ทัพพูดถึงสถานภาพ ข้าไร้ความสามารถ เดินทางท่องยุทธภพมาหลายปีในโลกนี้ รวมนานต้องแยก แยกนานต้องรวม เมื่อราชวงศ์ล่มสลาย แผ่นดินใหม่มาแทนที่ ต้าตงกำลังล่มสลาย แม่ทัพเหรินคิดว่าต้ายงของพวกท่าน จะสูงตระหง่านและมั่นคงไปตลอดกาลจริงเหรอ ท่านชายหลานซีจะพึ่งพาการแต่งงานเพื่อตำแหน่งซื่อจือได้จริงเหรอ นี่คือคำถามสุดท้าย
คำถามของแม่นาง ต้องขอโทษที่ตอบไม่ได้ แต่ข้า จะนำไปคิดให้ถี่ถ้วน
ได้ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ไม่รบกวนแม่ทัพแล้ว เล่าทิ้งไว้นี่
แม่นางเฟิงคนนี้ ความรู้ความสามารถไม่เหมือนใคร สมคำร่ำลือจริงๆเรื่องนี้ข้าล้ำเส้นไปเอง
ท่านชาย ข้าได้ส่งข่าวไปยังที่พักแล้ว
นางรับปากแล้วหรือยัง
แม่นางเฟิงดูรีบร้อน เหมือนมีเรื่องอะไรที่ต้องทำ นางให้ข้ากลับก่อน ในตอนนั้น ยังไม่รับปาก
อ๋อ